ตอนนี้เราก็มาดิ่งใหม่อ่ะเดี๋ยวลองหมุนดูนะครับ เนี่ยโดยการดัดดิ่งใหม่นะครับ หลังจากดิ่งแล้วเดี๋ยวเราจะดามนะครับ ความเที่ยงตรงก็เริ่มเป๊ะแล้วครับ นะฮะ จากตอนแรกที่เรา เทียบศูนย์ตอนแรกก็คือคดนะครับ
บางพื้นด้วย
เดี๋ยวผมจับกล้องให้ดีๆอ่ะลองหมุนใหม่ นะครับก็ลองดูนะอันนี้เราดิ่งให้ใหม่แล้วก็คือความเที่ยงตรงจะเยอะขึ้นนะครับแทบจะเป๊ะเลย อ่ะลองไปดูฝั่งนู้น ดูฝั่งนี้เป็นไงมั่ง ฝั่งนี้ก็โอเคฝั่งนี้ไม่มีปัญหา อืม อ่ะฝั่งนี้ก็โอเคดี นี่แหละครับก็คือเพลาที่เรา ถอดของลูกค้ามานะครับตอนแรกก็คือเพลามันคดนะแต่ตอนนี้เราทำให้ใหม่ละ ก็คือดิ่งให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะทำการดามล่างนะครับ ดามข้างล่างเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับเสื้อนิดนึงนะครับแต่ต้องบอกว่าคำว่า ดามเพลาใหม่เนี่ยนะครับมันไม่ได้หมายความว่าหัวเพลาเรามันจะแข็งขึ้นนะครับ แต่เพียงแต่มันทำให้เสื้อเรานั้นไม่คด ไม่คดง่ายขึ้นนะฮะเนื่องจากในการดามเนี่ยนะครับเราจะเพิ่มเหล็กดามเข้าไป ดามด้านล่างนะครับเพิ่มเหล็กดามเข้าไป ก็เดี๋ยวเราจะลองทดสอบการดิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าดามแล้วเนี่ยบางทีมีมีโอกาสดึงนะฮะ เราก็ต้องเทียบศูนย์ให้ตรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ก็คือพูดง่ายๆว่าดามเสร็จแล้วเอามาดิ่งอีกรอบหนึ่งเช็คทุกอย่างให้เป๊ะเหมือนเดิมแล้วก็ใส่รถลูกค้าแต่ต้องบอกว่าถ้า เราดามแล้วมันไม่ได้หมายความว่าหัวเพลาจะแข็งขึ้นนะครับ <laughs> เพียงแค่เสื้อมันอาจจะแข็งขึ้นมันอาจจะไม่คดไม่งอง่ายนะฮะเพราะเราดัดแล้วเนี่ยทุกอย่างมันตรงเป๊ะหมดแล้วตรงนี้นะครับที่เกิดความร้อนสูงแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าอืม ถ้ามันไม่รับบทหนักจริงๆเนี่ยมันก็ไม่มีโอกาสหักหรอกแต่ถ้ามันรับบทหนักมากๆเข้าส่วนนี้ก็มีโอกาสที่จะหักนะครับเพราะรอยที่เป็นรอยลูกปืนไหม้ซึ่งความร้อนเกิดสูงในตรงนี้เนี่ยนะครับบางครั้งก็ทำให้หัวเพลามีปัญหาได้ในอนาคตดังนั้นถ้าเป็นวิธีที่จะแก้ที่ดีที่สุดเลยนะผมแนะนำนะคือตัดทิ้งแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ ตัดทิ้งแล้วเปลี่ยนตัวใหม่ตัวใหม่ก็จะมีหลายๆอย่างนะผมให้ดูตัวใหม่ก็คืออาจจะเป็นตัว ของ L แท้อย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นพวกแขน L แท้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็น L แท้อย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นของสำเร็จใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้เป็นของสำเร็จ
อันนี้จะเป็นการสร้าง
ของสำเร็จมาก็มีนะครับของสำเร็จจากโรงงานที่เขา ทำมาขายก็มีราคาจะไม่แรงแต่ถ้าเกิดเป็น ของ L แท้ก็จะราคาแรงนิดนึงนะครับแต่แข็งแน่นอน L แท้ L ญี่ปุ่นเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหนียวแข็งนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะ พวกหัวเพลาพวกนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับก็คือจะจบกว่านะครับไอการซ่อมแบบที่ผมว่าเนี่ยก็คือถ้าเราซ่อมแล้วเนี่ย เราดามแล้วเนี่ยก็โอเค ดามแล้วเนี่ยเสื้อแข็งจริงเสื้อแข็งดามแล้วเสื้อแข็งหรือว่าโอกาสคดก็จะน้อยลงนะครับซึ่งถ้าเป็นชั้นเดียวอย่างเงี้ยนะครับถ้าเขาจะคดเนี่ยเขาก็มีโอกาสคดได้แต่ถ้าเกิดเป็นเสื้อมาดามอีกชั้นหนึ่งก็เพิ่มความแข็งให้กับตัวเสื้อเพลาเราฮะซึ่งตรงเนี้ยเราดัดให้ตรงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราดามเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ยกขึ้นใส่เลยนะครับแต่ต้องบอกว่าตรงนี้นะ ก็ต้องคอยดูแลและก็ระวังกันเองถ้าจะเป็นในเคสกรณีที่ดีที่สุดคือผมแนะนำว่า เปลี่ยนใหม่จะดีกว่าถ้ามันคดจนมันไม่ไหวหรือว่าถ้ามันเป็น รอยไหม้ดำเกรียมแบบ กลัวว่ามันจะมีปัญหาหักได้ในอนาคตเนี่ยเราเปลี่ยนจะดีกว่ามันจะจบง่ายกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ทำการดัดเพลาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ดามเพลาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีลูกค้าหลายท่านที่โทรเข้ามาถามนะครับนะฮะก็คือการถอดดิ่งดัดใหม่เนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะให้ดามด้วยหรือเปล่านะครับดามส่วนใหญ่เราก็จะดามด้านล่างนะครับด้านล่างเราจะดามก็คือดามทั้งเส้นนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมดามแค่ข้างเดียวไม่ใช่นะครับคือเราดามทั้งเส้นนะฮะยาวมานี่เลยครับยาวมาดามมาดามมาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเพลานะครับ อ่ะตอนนี้เราดามให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเช็คศูนย์กันอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจนะครับว่า เพลาของลูกค้านั้นตรงเที่ยงเป๊ะจริงๆนะครับก็คือจะได้ไม่มีโอกาสเสียหายนะครับ แต่ในเคสกรณีเนี้ยอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าการดัดดิ่งเพลาใหม่นะครับแล้วก็ดามเนี่ยนะครับเสื้อเพลาจะแข็งแรงขึ้นก็จริงนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเรารับประกันว่าหัวมันจะไม่หักเพราะว่าอาการลูกปืนแตกเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดความร้อนสูงจากที่หัวเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเกิดความร้อนสูงเนี่ยบางครั้งหัวนะฮะมันอาจจะหักได้ หรืออาจจะคดอาจจะงออีกรอบหนึ่งได้นะครับแต่ว่าเสื้อเพลาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงแน่นอนนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดท่านไปใช้รถแล้วรถหนักจริงๆเนี่ยไปกระแทกนั่งเพลาบ้าง นะครับหรือไปใช้งานหนักเกิน limit บ้างมันไม่ได้หมายความว่าเรารับประกันให้ว่าหัวมันจะอยู่ได้นะครับซึ่งไอ้หัวตรงนี้มันบอบบางนะครับมันไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายซึ่งมันเป็นรูด้านในนึกออกไหมครับมันไม่ใช่เหล็กตันดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปใช้งานหนักเกิน limit ที่มันจะรับไหวมันก็มีโอกาสพังได้อีกแต่ในลักษณะเนี้ยคือเราดัดให้ดิ่งให้เรียบร้อยตรงเที่ยงเป๊ะแล้วก็ดามเสื้อให้อย่างแข็งแรงนะครับดามให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะเราหมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือความเที่ยงตรง ที่เราทำให้ เรียบร้อย อ่ะเราลองดูอีกข้างหนึ่งนะฮะ เพลาเราก็ต้อง ทำให้เที่ยงตรงทั้งสองข้างนะฮะเห็นไหมฮะเราดามอย่างหนานะครับดามหนาแข็งแรงนะครับนี่เชื่อมไม่สวยงามนะครับ อ่ะลองดูข้างนี้กันหน่อย ความเที่ยงตรงของเพลานะครับเราก็ดามให้เป๊ะที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะครับ โอกาสที่คดงอแล้วก็จะเสียหายเนี่ยก็จะมีน้อยที่สุดนะครับความแม่นยำก็ถือว่าดีเยี่ยมในระดับหนึ่งนะครับ โอเคอาการกินยางหรืออาการที่จะ มีปัญหาในอนาคตเนี่ยถือว่าจะน้อยมากเพราะว่าการดามเสื้อเพลาให้แข็งแรงเนี่ยนะครับ ถ้าคดมาจากเสื้อเพลาเนี่ยก็คงจะยากขึ้นนะครับเพราะว่าเสื้อเพลาเราได้ดามแล้วนะครับแต่ก็รู้ๆกันอยู่นะว่าด้านในนะครับคือพูดง่ายๆว่าด้านในของเขาเนี่ยไม่มีแป๊บยัดออกมาให้ยาวขึ้น คืออันนี้ก็ต้องบอกว่าเราทำตามราคานะครับถ้าลูกค้าอยากจะให้ยัดแป๊บด้านในด้วยนะครับคือเอาแป๊บเข้าไปชนกับตัวบ่าของปลายเนี่ยนะครับมันก็อีกราคาหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามั่นใจว่าเออแบบเนี้ยมันก็อยู่แล้วมันก็ใช้ได้แล้วเสื้อเพลาก็แข็งแรงขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ทำในในในแค่ตรงนี้พอ อ่ามันมีอีกเคสหนึ่งนะครับถ้าหัวเสียเลยเนี่ยเราสามารถตัดนะครับแล้วก็ยัดไส้แป๊บในได้อันนั้นก็จะอีกราคาหนึ่งแต่ความแข็งแรงก็จะมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับแต่ถ้าลูกค้ามั่นใจว่าหัวเป็นอยู่ได้เราก็แค่ดามเสื้ออย่างเดียวนะครับมันก็จบแล้วประมาณนี้เราดามให้เรียบร้อยนะครับนี่ฮะเสื้อเพลาที่ดามก็จะประมาณนี้ สวยงามครับก็คือดามทั้งหมดเลยนะครับดามทั้งหมดผ่านมานี่เลยให้ดูครับ ดามยาวมาเลย แล้วก็ดิ่งเพลาให้เรียบร้อยนะครับดามแล้วก็ดิ่งให้เรียบร้อย เที่ยงตรงนะครับ เสื้อเพลาของ All New ครับ นะฮะดังนั้นก็คือหนึ่งหลักๆของรถเนี่ย นะฮะลูกปืนที่จะไม่แตกเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเนี่ยดูแลบำรุงรักษาตามอายุไขอายุการใช้งานอย่างเช่น สองหมื่นห้าพัน กิโล ควรถอดเช็คล้างสักทีนึง อ่าอีกอย่างหนึ่งไออาการนั่งเพลาเนี่ยนะฮะสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้ลูกปืนไปไว เพลาคดไวนะครับเพลาแอ่นเพลางอไอเรื่องนั่งเพลาเนี่ยอันดับแรกเลยนะต้องระวัง อันดับที่สองรองลงมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องล้างอัจจารบีดูแลบำรุงรักษานะครับแล้วก็เวลา ใช้งานนะครับก็อย่าไปโหดกันจนเยอะเกินไปนะครับ มา มา ผมให้ลูกค้านั่งดูอ่ะอ่ะลูกค้าเช็คข้างนี้ก่อนนะ ผมให้ลูกค้าลูกค้าลองนั่งดูใกล้ๆนะผมให้ลูกค้าเช็คให้ดูว่า ความเที่ยงตรงเป๊ะนะครับเห็นไหมฮะ ข้างนี้คือไม่ใช่ข้างที่เราทำไม่ไม่ใช่ข้างที่มีปัญหาแต่มันเป๊ะอยู่แล้วครับข้างนี้ นะฮะ อ่า เราก็ดัดให้นิดนึงแหละข้างนี้ข้างนี้ถือว่าผ่านนะ แต่ข้างนี้ที่มีปัญหานะครับจะให้ลูกค้าดูว่า เราทำแล้วนะครับอันนี้เราดามให้เรียบร้อยแล้วเราก็ดิ่งให้ใหม่แล้วลูกค้าสังเกตให้ดีนะฮะ มันต้องให้เป๊ะทั้งสองข้างนะฮะ ให้ลูกค้าลองสังเกตดูนะ คือลองสังเกตดู ความแม่นยำเป๊ะนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าแป้นกับตัวเพลานะครับค่อนข้างนิ่ง คือเพลาอะถ้ามันไม่ขึ้นไม่ลงอะนะฮะมันก็ใช้ได้นะครับก็คือความเที่ยงตรงของมันเนี่ยให้ลูกค้าดูบ่า นะครับเรื่องบ่ามันเรื่องบ่ามัน ไอ้ส่วนตรงเนี้ยบางทีเขาไม่ได้กึ่งศูนย์มาเพราะตรงเนี้ยเขาก็ทำมาไอ้ในเบรกนะ เบรกนะให้ดูดูรอยหมุนไม่หน่อยหมุนไป เนี่ยอันนี้มันเป็นรอยที่เขาพอกมาเห็นไหมฮะ ซึ่งถ้าเพลาเขาขึ้นยกขึ้นไปทำมาแสดงว่าเนี่ยเขาพอกมาอีตอนที่เขาใช้ไฟยิงอ่ะไฟลนอ่ะมันมีปัญหา ตอนที่เขาผ่าลูกปืนออกอ่ะอันเนี้ยมันเกิดจากตัวที่เขาใช้ไฟลนแล้วก็เขาเลยต้องพอกมาแล้วก็กึ่งใหม่บางทีไอ้บ่าตรงเนี้ยอาจจะมีไม่ไม่เท่ากันเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าลูกปืนบ่ามันนิ่งกับบ่ามันนิ่งก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็เวลาเราหมุนเพลาเนี่ยลองหมุนดูถ้าเราหมุนเพลาแล้วมันไม่กระดกกระโดดเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วลองสังเกตตรงบ่ามันดู มันจะ เที่ยงตรง โอเคนะอ่ะผมให้ลูกค้าดูเรื่องดามนะครับดามนี่ผมดามผมดามทั้งเส้นนะให้ลูกค้าดูตั้งแต่นี้นะครับดามยาวมานี่เลยเห็นไหมครับ ดามยาวมา ก็คือไอ้เสื้อเพลาเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้หมายความว่าหัวมันจะไม่หักหรือมันจะไม่งอในอนาคตไอ้เรื่องเสื้อเพลามันแข็งจริงแต่ว่าเสื้อเสื้อของหัวมันเนี่ยมันมาแล้วมันก็มาสวมอยู่ตรงนี้แล้วมันก็มามันมันก็จะมีรอยเชื่อมเก่าของเขาซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าหัวเนี่ยผมไม่ได้รับประกันหรือว่ารับผิดชอบให้เพียงแค่เสื้อเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยผมรับประกันแน่นอนว่า อาการคดจากเสื้อเราจะหายไปเพราะว่าอย่างน้อยๆความแข็งแรง นะฮะความแข็งแรงของมันเนี่ยมันอยู่ได้ในระดับหนึ่งแหละก็คือเสื้อเราได้ดามแล้ว ก็โอเคเนาะเดี๋ยวผมจะได้ประกอบใส่นะฮะตอนนี้ก็เสร็จก็คือทำให้เรียบร้อยแล้วคือ ดัด ดัดแล้วก็ดามให้เรียบร้อยนะครับนี่ดามเสื้อเพลาให้ สวยงามแข็งแรงแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆเอาไปใช้ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะคดสำหรับเสื้อเพลาถ้าเสื้อเพลาไม่คดเนี่ยนะฮะโอกาสที่ จะทำให้เสื้อเพลาเสียหายเนี่ยก็มีน้อยนะครับ อ่ะโอเค เรียบร้อย สายแบก สายแบกครับสายแบก เพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะให้เราดัดเพลานะฮะหรือว่าดิ่งเพลาใหม่นะครับก็ทักทายมาได้นะ ทักทายมาได้นะครับเราทุกเส้นนะครับเราต้องทำให้เที่ยงตรงนะครับก็อาการกินยางก็จะหายไปนะฮะอาการกินยางอาจจะไม่มีเกิดขึ้นดังนั้นบางทีสาเหตุจากการกินยางเนี่ยนะครับบางทีเราก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดจาก การที่เพลาคดเพลางออย่างเดียวหรือเปล่านะครับ <laughs> ดังนั้นก็ต้องมานั่งไล่กันดูนะฮะ หรือจะเอาแบบนี้นี่แบบนี้เขาเรียกว่ายัดไส้ในนะครับ <laughs> สวมยัดไส้ในอย่างนี้ก็จะแข็งแรงนะครับ โอเคอ่ะเราอยู่กันที่อู่ปริชาติเพลาลอยครับ ตอนนี้เราก็ได้เพลาแล้วนะครับก็คือเราก็เตรียมเชื่อมขา วางแป้นแหนบลงไปนะครับขารับเต้าแหนบ ทำให้เที่ยงตรงนะครับ เราก็จะมีจิ๊กไว้สำหรับเป็นตัวอย่างนะครับตั้งองศาเพลา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ยกขึ้นประกอบนะครับ เราก็ยกเตรียมประกอบแล้วครับกลับคืนที่ เสื้อเพลา หนาใหญ่ขึ้นเราดามให้เรียบร้อยครับดูครับ นี่ฮะ ก็จะแข็งแรงสำหรับเสื้อเพลานะครับ ดามให้แข็งแรง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบนะครับประกอบจานเบรก ประกอบเฟืองท้ายนะฮะ ตอนนี้เราก็ลองปั่นล้อดูนะครับเพื่อเช็คเบรก เช็ครอยรั่วต่างๆนะฮะลำนี้ก็เราก็ดาม เสื้อเพลาให้ใหม่แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องดัดเพลาให้เที่ยงตรงนะครับ ดัดเพลาให้ใหม่เรียบร้อย ดามให้เรียบร้อย ก็เอาแบบ <laughs> หนาๆเหนียวๆทนๆกันไปเลยทีนี้ ทำการดามเรียบร้อย สวยงามครับ ตอนนี้เราก็ตั้งเบรกนะครับแล้วก็เตรียมลองปั่นกันดูสักนิดนึง เดี๋ยวก็เช็ครอยรั่วต่างๆนะครับ ลองเบรกลองอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คอยตรวจสอบกันอีกรอบหนึ่ง ลองเลือกระบบเบรกมือครับ เสียงนี่ใช้ได้เลยนะลำนี้นะ ตอนนี้เราก็ทำรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ดิ่งเพลาให้ใหม่ก็คือข้างนี้แหละที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ประกอบทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟ เอ บี เอส โชว์ไหมเนี่ย
โชว์พี่
ยังโชว์อยู่ เดี๋ยวลองดูจะดับได้ไหม ก็ลำนี้คือดัดเพลาใหม่แล้วก็ดามนะครับ ดามเรียบร้อย ดามทั้งเส้นเลยนะ ดามให้ยาวมานี่เลยทั้งเส้น ดามเสื้อใหม่นะครับ เพื่อให้เพิ่มความแข็งแรงให้กับเสื้อเพลานะครับ ส่วนข้างนี้ตรงนะฮะ ตัดนิดหน่อย ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เช็ครอยรั่วต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแป๊บบงแป๊บเบรกเนี่ย เราลองรถแล้วเราก็ต้องตรวจสอบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองปั่นกันดู ดามให้เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ โอเคละ ถือว่าใช้ได้พร้อมที่จะส่งงาน จัดไป ลำนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องเพลาคดมานะครับ แล้วก็ดามให้ใหม่ ดิ่งให้ใหม่ จบครับ ส่งงานครับลำนี้ ใช้ได้ไหม ตอนนี้เราก็ทำรถให้กับลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไฟ เอ บี เอส ที่โชว์มา เราก็แก้ไขให้แล้ว ไม่โชว์แล้วนะครับ เบรกมือก็อยู่ดี เบรกเท้าก็น่าจะโอเคแล้วแหละนะฮะ ช่างออกไปลองเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้ามันอ่านฟันได้ครบถ้วนถ้ามันสมบูรณ์อะยังไงก็หายไฟ ผมว่าหลักๆสาเหตุอ่ะ มันล้มมาตอนแรกแล้วมันอ่านอ่านไม่ละเอียด
ลำนี้เราก็ปรับแต่งให้ลูกค้าใหม่ก็คือการดัดเพลา ดิ่งเพลาใหม่ ดามเพลาเรียบร้อย ล้างอัดจาระบี เช็คเบรกเช็คอะไรพร้อมที่จะส่งงานและลำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ จบเรียบร้อยครับ <laughs> โอเค เล่นกันซะมืดเลยครับวันนี้นะฮะ โอเคเนาะ ไฟ เอ บี เอส ไม่โชว์ โอเคเนาะ ถือว่าใช้ได้นะ <laughs> ไม่ได้ส่งงานแบบไฟ เอ บี เอส โชว์นะ <laughs> แน่นอนครับ วันนี้ก็ส่งงานแล้ว มืดเลยครับ เล่นซะมืดเลย ส่งงานเรียบร้อยครับ ไฟ เอ บี เอส ไม่โชว์นะครับ รถลูกค้ามามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพลาคด เพลางอ แล้วก็ดามให้ใหม่ ดัดให้ใหม่ ปรับแต่งเรื่อง เอ บี เอส ไฟไม่โชว์แล้วครับ วิ่งได้ตามปกติ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่ให้อู่ปริชาติเพลาลอยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับ ยังไงก็เดินทางปลอดภัยครับ เรียบร้อย หนึ่งลำครับ ดามเพลาครับ ดัดเพลาครับ